คอเลสเตอรอลตัวร้ายที่ใครก็มองว่าแย่ แต่คุณทราบไหมคะว่า ถ้าเราไม่มีคอเลสเตอรอลเนี่ยเราจะไม่มีชีวิตและส่งผลให้สุขภาพเราเนี่ยย่ำแย่มากกว่าที่เราคิดค่ะ เรามาฟังกันนะคะว่าประโยชน์เขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 คือเขาทำหน้าที่ในการสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ เพื่อ protection เซลล์และควบคุมให้สารบางอย่างเนี่ยสามารถเข้าผ่านสู่เซลล์ได้ และไม่ยอมให้สารบางอย่างที่อันตรายต่อเซลล์เนี่ยเข้าไปในเซลล์ของเราค่ะ ข้อที่ 2 คอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการผลิตฮอร์โมนนะคะ พวกกลุ่มเซ็กส์ฮอร์โมนค่ะ เอสโตรเจนฮอร์โมนค่ะ เทสโทสเตอโรน หรือแม้แต่กระทั่งโปรเจสเตอโรน และยังมีความสำคัญในการสร้างพวกกลุ่มสเตียรอยด์ฮอร์โมนคือพวกคอร์ติซอลฮอร์โมนค่ะ คอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่สำคัญกับชีวิตมนุษย์มากๆค่ะ เพราะถ้าเราไม่มีคอร์ติซอลเราก็ไม่สามารถแม้กระทั่งยืนหายใจอยู่บนโลกใบนี้ได้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็คือฮอร์โมนที่โดนหลั่งออกมาเพื่อจัดการกับความเครียดในแต่ละวันของเรา และเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยตื่นตัวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 คอเลสเตอรอลมีความสำคัญในการผลิตกรดน้ำดีค่ะ เจ้ากรดน้ำดีเนี่ยทำหน้าที่ในเรื่องของการย่อยอาหารประเภทไขมันค่ะ และยังมีความสำคัญในการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามิน A D E K ซึ่งวิตามินพวกกลุ่มนี้มีความสำคัญกับร่างกายในหลากหลายระบบมากๆเลยนะคะ เช่นวิตามิน A ก็ช่วยดูแลในเรื่องของเยื่อบุต่างๆให้ปกติค่ะ วิตามิน D ภูมิคุ้มกันกระดูกพรุนบางนะคะ วิตามิน E ก็ในเรื่องของการ inflammatory ของพวกหลอดเลือดแล้วก็การลดการอักเสบค่ะ และวิตามิน K ก็เป็นวิตามินที่สำคัญต่อเม็ดเลือดของเราค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ คอเลสเตอรอลเนี่ยมีความสำคัญในการสังเคราะห์วิตามินดี เมื่อผิวหนังของเราเนี่ยโดนแดดร่างกายของเราเนี่ยก็จะสังเคราะห์วิตามินดี และวิตามินดีเนี่ยก็มีความสำคัญต่อร่างกายของเรามากๆนะคะ ช่วยดูแลป้องกันไม่ให้เกิดภาวะกระดูกพรุนบาง นอกจากนั้นในเรื่องภูมิคุ้มกันวิตามินดีเนี่ยก็สำคัญมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีคอเลสเตอรอลที่มากจนเกินไปก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะคะ เช่นคอเลสเตอรอลที่เป็นตัว LDL ค่ะ Low Density Lipoprotein ก็จะเกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพนะคะ ในแง่ของโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะ balance พวกไขมันต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยให้เกิดความสมดุลนะคะ มีการบริโภคอาหารกลุ่มไขมันดี เพื่อช่วยเพิ่มตัว HDL High Density Lipoprotein ค่ะ เช่นพวกอัลมอนด์อะโวคาโด ถั่วเปลือกแข็ง น้ำมันมะกอก หรือพวกน้ำมันปลาโอเมก้า 3 นะคะ มีการศึกษามากมายเลยค่ะ เช่นโอเมก้า 3 นะคะ ดีต่อหลอดเลือดหัวใจ ดีต่อหลอดเลือดสมอง น้ำมันมะกอกอัลมอนด์อะโวคาโด สามารถที่จะรับประทานให้หลากหลายได้เลยนะคะ เพื่อดูแลสมดุลคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราค่ะ อย่าเพิ่งมองว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ดีนะคะ แต่คุณเนี่ยจะต้องมีตัวดีในร่างกายอยู่ในปริมาณที่เพียงพอถึงจะดีต่อสุขภาพของคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยชอบข้อมูลในการดูแลสุขภาพแบบชะลอวัยแบบนี้ คุณก็สามารถที่จะติดตาม CEO Factory Thailand กับฝ้ายผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร Certify จากกระทรวงสาธารณสุขกันเอาไว้ได้เลยนะคะ จะมีคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลสุขภาพกันอยู่เสมอค่ะ